ไปดูข่าวนี้นะครับ โดยเป็นคนงานตัดหญ้านะครับก็ไปตัดหญ้าอยู่แต่ทีนี้ไปขุดเจอท่อ PVC
ครับ
แล้วก็คล้ายๆปริศนานะครับ ฝังดินอยู่ที่บริเวณริมสวน เอามาเคาะนะครับเพื่อที่จะเปิดดูก็เจอวัตถุเนี่ยคล้ายกับระเบิด ก็เลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ EOD นะครับให้มาเก็บกู้ พบว่าเป็นระเบิดสังหาร M67 นะครับสภาพพร้อมใช้งานครับ นายวิรุธสุภสรนะครับอายุ 45 ปี ชาวบ้านตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับเขาก็บอกว่าเข้าไปในสวน
ครับ
แล้วก็พบวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับระเบิด ซุกอยู่ในท่อ PVC นะครับฝังอยู่ในดินในสวนผลไม้ จึงได้รีบโทรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ 191 เนี่ยเข้ามาตรวจสอบ หลังรับแจ้งนะครับตำรวจตู้ยามของพระพาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูก็เข้ามาตรวจสอบเบื้องต้น แล้วก็ป้องกันสถานที่เกิดเหตุนะครับไม่ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปข้างใน เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตราย ทางด้านของนายวิรุธสุภศรอายุ 45 ปี คนงานรับจ้างตัดหญ้านะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่พบวัตถุต้องสงสัย ได้มีการไปชี้จุดบริเวณที่พบวัตถุดังกล่าว และจากการตรวจสอบระยะไกลนะครับ พบว่ามีการสังเกตวัตถุเนี่ยพบเป็นกระบอก PVC
ครับ
ลักษณะคล้ายกับรูปร่างแคปซูลเป็นสีฟ้า สภาพเนี่ยมีการแยกชิ้นส่วน แล้วก็ยังมีท่อ PVC อีกหนึ่งท่อนเนี่ยซ่อนอยู่ด้านในนะครับซึ่งที่ซ่อนอยู่ด้านในก็คือสภาพเก่า
ครับ
ภายในกระบอกท่อ PVC นะครับก็ชั้นในเนี่ยพบมีวัตถุทรงกลม มีลักษณะคล้ายกับระเบิด ชนิดส้มเกลี้ยงเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับซุกซ่อนอยู่ข้างใน
ครับ
จึงรีบถอยออกมาห่างนะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาตรวจสอบต่อมานะครับ เจ้าหน้าที่ชุด EOD ก็เป็นชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ก็เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อเข้าไปตรวจสอบนะครับ ก็พบว่าเป็นวัตถุทรงกระบอก แล้วก็หยิบขึ้นมาตรวจสอบ พบว่าวัตถุที่อยู่ในท่อ PVC นั้น เป็นระเบิดขว้างสังหารชนิด M67 สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับดีโชคดีไปที่ไม่เกิดอันตราย แล้วก็บอกว่าที่พบนี้คืออาจจะเกิดระเบิดได้ทุกเวลาด้วยนะครับจึงรีบไปบอกให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้น
ครับ ครับ
ถอยห่างออกจากจุดที่เกิดเหตุ จากนั้นครับก็มีการนำผ้าเทปมาพันกระเดื่องครับป้องกันการสะเทือนก่อนที่จะรีบนำขึ้นรถเพื่อที่จะนำไปตรวจสอบและรอการทำลายครับ
ครับ
ทางด้านของนายวิรุธผู้ที่พบระเบิดก็เล่าต่อนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างตัวเองเนี่ยตัดหญ้า แล้วก็บังเอิญมาเจอกระบอกท่อ PVC ทรงคล้ายกับแคปซูลเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากกองหญ้า คิดว่าจะเป็นท่อน้ำเนี่ยภายในสวนอาจจะเกิดแตกเสียหายต่างๆ ก็เลยหยิบมาเขย่าดูนะครับได้ยินเสียงดังมาจากด้านในนะครับก็เลยใช้มีดเนี่ยมาเคาะ เปิดฝาออกมาดูก็พบว่ามีท่อ PVC เนี่ยอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่ง ด้วยความสงสัยนะครับก็เลยใช้มีดเนี่ยเคาะพอเปิดดูอีกที ก็พบว่าเป็นวัตถุทรงกลม คล้ายกับลูกระเบิดตามที่เคยเห็นในข่าวบ่อยๆ จึงค่อยๆวางลงนะฮะก่อนที่จะวิ่งกันเขาบอกว่าวิ่งแบบวงแตกกระจายไปคนละทิศคนละทางเลยนะแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาตรวจสอบดังกล่าว
ครับ
จึงพบว่าเป็นวัตถุระเบิดนั่นเองครับ
ครับ